สวัสดีครับพี่น้องครับ มาส่งงานบอสน้อยครับ ผู้ใดที่กำลังลังเลนะครับพี่น้อง ตอนนี้ข้างในใกล้ที่เต็มแล้ว อย่าซ่าครับ ตอนนี้ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 20 นาที ครับ ตอนนี้คนข้างในประมาณ ถ้าตามตาผมเดี๋ยวเบิ่งเมื่อกี้ผมย่างออกมานี่ ผมว่ามัน 2,500 นี่ 2,500 นี่มาแล้ว ครับ อย่าคิดโดนพี่น้อง ผมว่าคนมันอยู่ได้บ่เกิน 3,000 กว่า 4,000 นี่แหละ มัน ถ้ามายืนเบียดกันคักเติบอะ ถ้าเพิ่นบ่ขยายสังกะสีให้อีกเทื่อนึงนะ ครับ เพราะว่าผมก็บ่รู้ว่าผู้จัดเพิ่นบอกว่าเล่นได้ฮอดใดครับผม ขาได้ไปกินข้าวอาบน้ำ พาหลานไปเล่นม้าหมุนอยู่ครับ กลับมาก็เห็นคนแล้วก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ ครับ หน้าประตูก็อยู่หม่องนี้แหละครับ หม่องหลังร้านปลาหมึกเนี่ย ครับ ครับ ถ่ายไปก่อน บ่รู้ว่าจักสิลงได้บ่ จัก แต่โอ้ สะออนคนพี่น้อง ครับ ครับ ทางเขาพี่เขาก็ทางนี้ครับ นี่แหละ ของคนย่างย่อยๆ นี่แหละ ครับ พาพี่น้องย่างเล่นๆ เบิ่งรถเบิ่งลาเบิ่งอหย่างไปครับ ไปถ่ายหน้าประตูหลายกัน ยังไงเพิ่น คนหลาย
ปันปันจริยา สวัสดีค่ะ
พี่น้องผู้ใดกำลังตัดสินใจครับ บ่ต้องคิดโดนครับพี่น้อง ตอนนี้ข้างในนี่ แล้วแต่พี่น้องที่เอิ้น อันเนี้ยก็ได้ ลุ้นแต่แตกบ่แตกนะผมว่าเนี่ย ตอนนี้ ครับ ลุ้นแตกบ่แตก แค่นั้น เพราะว่ามื้อนี้เปิดได้สบายๆ เลยครับ เนี่ย พี่น้องเบิ่งกับเสียงเมื่อคืนที่ผมถ่ายเบิ่งนะครับ คนก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆ ครับ คนก็หากันเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ผู้เพิ่นเตะบอลก็ยังเตะ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่บ่น่ะ บ่ทันได้กลับฮอดบ้าน มีโอกาสได้ใส่ชุดนักบอลนั้นเข้าไปเที่ยวอยู่ดอก ครับ ขออีกเป็นหนึ่งในการตัดสินใจของพี่น้องครับ คันคิดที่ว่าติมานี่ฟ้าวๆ รถครับ ผมว่าบ่น่าเกินอีกชั่วโมงหนึ่งเนี่ยผมว่าเต็มเนี่ย เพิ่นนี่ขยายสังกะสีบ่ทันละ เพราะว่าเพิ่นขยายมารอบนึงแล้ว ขยายตั้งแต่ไอ้ตะเวนน่ะรอบนึงแล้วครับ หว่าง 6 โมงแลงน่ะ ครับ ครับ มาจังซี่เนี่ย มีแต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ย บ่รอด ครับ ครับ คนรถข้างหน้าติดบักคักเด้พี่น้อง เอาไว้ท้ายเดี๋ยวมัน ติดล้อเลี้ยวเข้าสนามนะครับ สนามตู้ปลาเขาเนี่ยครับ ขนาดเต็มเลย ครับ โอ้ย ย่างมาฮอดนี่แล้วก็เทินแล้วพี่น้อง ย่างไปรถ อีกบ่ไกลแล้ว ที่รถติดเนี่ยคือล้อเลี้ยวเข้าของเขาเนี่ยพี่น้อง วันนี้บ่คึกคักจังได้แท็กซี่ก็มาจอดรอกันหมดแล้วครับ ตอนเลิกจังไดคนเขาก็ยัง ต้องกลับบ้านกลับซ่องครับ ยังเหลือหลายพี่น้อง กุละติดยาว โอ้ยพี่น้อง บอลน้อยเป็นเหตุครับ สังเกตได้พี่น้อง ครับ รถบอสโจตัวเนี่ย แต่รถบอสโจยังเข้าบ่ได้อยู่ ครับ พี่น้องเอ้ย คึกคักหลาย นอนได้แล้วครับ ประเทศเนี่ยส่งงานได้แล้ว มื้อนี้ย่างบ่ไกลไคนะครับ ไคกว่าเมื่อวานอยู่ น้อยหนึ่งอยู่ เมื่อวานได้ขี่มอไซค์บินออกมาเอา เข้าทางใดเนาะบอส <laughs> แล้วมาจอดหน้าประตูครับ บ่มีหม่องเข้า รถมันเต็มหมดแล้ว แท็กซี่ผู้ใดเด้อครับ 6 ทุ่ม บางๆ มาพี้เด้อครับ สนามธูปะนี่ครับ ลูกค้าหลายครับ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับ ส่งงานบอสน้อยเท่านี้แหละพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ